ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Belief Channel พยากรณ์ สิบสอง นักษัตร สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปีฉลู มี ห้า นักษัตรครับ ปีฉลูเขาเรียกว่าจะถูกควมนะครับ ก็คือพลังที่ทับกันนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราจะต้องแบกน้ำหนักเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ สิ่งกระทบที่จะเกิดขึ้น จะเกิดเรื่องที่อึดอัดใจครับ ส่วนคนที่เกิดปีมะแม่ เขาเรียกว่าจะถูกชงตรงๆเลยนะครับ สิ่งกระทบที่จะเกิดขึ้น ระวังในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับ จะเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวถ้ำภูเขา แล้วก็จะมีในเรื่องของญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ เสียชีวิตหรือว่าเสียหายทางการเงินนะครับ ตัวนี้ คนที่เกิดปีจอจะถูกเฮงนะครับ จะน้อยกว่าชงหน่อยนึงนะครับ ก็คือพลังแห่งความขัดแย้งนะครับ สิ่งกระทบที่จะเกิดขึ้น ระวังจะเกิดในเรื่องของการขัดแย้งนะครับ ต้องโทษทันมีปัญหาวุ่นวาย คนที่เกิดปีมะเมียจะถูกไห่ ผลร้ายจะน้อยกว่าชงนะครับ สิ่งกระทบที่จะเกิดขึ้น ก็คือพลังของความขัดแย้งก็จะมีในเรื่องของความขัดแย้งเหมือนกันนะครับ จะถูกใส่ร้ายป้ายสี ไม่ชอบหน้า ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาไม่ราบรื่น คนที่เกิดปีมะโรงครับ จะถูกผัว ผัวเนี่ยก็ยังมีผลร้ายน้อยกว่าชงนะครับ สิ่งกระทบที่จะเกิดขึ้น ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการขัดแย้งเหมือนกัน จะถูกหมางเมิน เกิดความเข้าใจผิด ความสัมพันธ์จืดจาง แตกหัก แตกแยกนะครับ สำหรับ ห้า ราศีนี้นะครับ ก็ให้ไปหาจี้นะครับ ที่เป็นรูปหนูนะฮะ ชวดนะฮะ มาใส่ไว้ จะเป็นจี้ยกตามศาลเจ้าที่มีไว้ให้บูชา ไปบูชามาติดตัวไว้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ให้มีสิ่งนี้ติดตัวไว้เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบาครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปีฉลูนะครับ จะมี สอง กลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่มดวงดีนะ กลุ่มดวงดีก็คือจะเป็นชวด ระกา มะเสง สำหรับคนที่เกิดปีชวด ระกา มะเสงเนี่ย หลักๆก็จะมีอยู่สี่เรื่องนะครับ ก็คือจะมีญาติหรือว่ามีผู้ใหญ่จะให้โชค จะได้เดินทางไกลนะครับ มีชื่อเสียง มีเสน่ห์ แล้วก็การงานมีความก้าวหน้าได้รับการสนับสนุน หรือจะมีคนเข้ามารักมาชอบนะ ตรงนี้ก็ต้องดูกันมันต่างกันตรงในเรื่องของดิถีนะครับ ตรงนี้ต้องตรวจดูดวงอีกทีหนึ่ง ในส่วนของลูกหลานบริวารนะครับ ก็จะนำโชคมาให้ ในกลุ่มดวงที่ไม่ดีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากปีฉลูหรือปีชงตัวนี้เนี่ยมะแม่จอมะเมียมะโรงนะครับ ระวังในเรื่องของการโยกย้ายเดินทางไกลอุบัติเหตุเจ็บป่วยสูญเสียนะแล้วก็การสูญเสียญาติผู้ใหญ่นะครับ ในเรื่องของการงานนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางไกลนะครับมีปัญหาเรื่องงานเปลี่ยนแปลงงานฟ้องร้องคดีความหรือถูกหักหลังใส่ร้ายป้ายสีนะหรือว่าแตกแยกมีปากเสียงกับผู้ร่วมงานนะ ส่วนในเรื่องของครอบครัวก็ให้ระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอุบัติเหตุปากเสียงกับครอบครัวกับแฟนนะครับ ในเรื่องของสุขภาพนะก็ให้ระวังอุบัติเหตุที่ขา บริวารจะสร้างปัญหาให้หรือว่าลูกน้องจะเบียดเบียนมารบกวนนะหรือถูกคนที่อายุน้อยกว่าใส่ร้ายป้ายสีมีคดีความหรือว่าลูกหลานบริวารหมางเมินนะครับหรือออกจากบ้านออกจากงานไปตรงนี้ก็ให้เตรียมตัวแล้วก็ป้องกันให้ดีนะครับ อย่าลืมนะครับในเรื่องของการแก้ปีชงให้ไปหาบูชานะครับในสิ่งที่เกี่ยวกับชวดนะครับที่เป็นเหรียญหรือจี้นะครับตามศาลเจ้าหรือตามสถานที่ที่มีให้บูชานะครับ